คุณรู้ไหมคะว่าเพียงแค่เดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้า ยี่สิบ นาทีทุกวัน สามารถช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ในร่างกายได้จริง การเดินเท้าเปล่าตามธรรมชาติ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Earthing หรือ Grounding วิจัยจากมหาวิทยาลัย California พบว่าเมื่อเท้าเปล่าสัมผัสกับพื้นดิน ร่างกายจะได้รับอิเล็กตรอนจากโลกที่ทำหน้าที่เป็น antioxidant ธรรมชาติ อิเล็กตรอนเหล่านี้จะช่วยต่อสู้กับ free radicals ที่เป็นสาเหตุหลักของการแก่ชราและโรคต่างๆ นักวิจัยวิเคราะห์ตัวอย่างเลือดของผู้เข้าร่วมการทดลอง สี่สิบ คน หลังจากการ grounding เพียง สี่สิบ นาที พบว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงมีการจับกลุ่มกันน้อยลง ส่งผลให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์การปรับปรุงระบบไหลเวียนเลือดนี้ช่วยส่งออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงเซลล์ได้ดีขึ้น ทำให้เซลล์มีความแข็งแรงและต่อต้านการแก่ชราได้มากขึ้น การศึกษาแยกอีกชิ้น พบว่าการ grounding เป็นประจำ ช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียด cortisol ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความเครียดเรื้อรังเป็นตัวเร่งการแก่ชราที่สำคัญ เพราะทำให้เซลล์เสื่อมสลายเร็วขึ้น หาเวลาเดินเท้าเปล่าบนหญ้าในสวนสาธารณะ หรือในบ้านสักวันละ ยี่สิบ นาที ร่างกายจะขอบคุณอย่างแน่นอน กดแชร์ให้คนที่คุณรัก หรือคนที่คุณนึกถึง เรื่องราวดีๆ ยังมีอีกเพียบ กดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ